รอจนถึงตอนจบ There no way he made that noise เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะทำเสียงแบบนั้น อ๋อสมกับเป็นเข็มขัดสั้น
Take a look at this nice break and a little love tap on the 10 pin. Chris Vai just feeding it out to that 4-5 board down lane. And look at this pin action. Oh.
<laughs> โอเค กูเก็ตแล้วว่าเสียงอะไร กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็ได้การสาระแทบไม่มีนะครับ กับช่วง นี่มันเข็มขัดสั้นนะครับ เพราะมันคาดไม่ถึง The Unexpected นั่นเอง อาทิตย์นี้จะเป็นยังไง ไป เฮ้ย กลับบ้านมาเร็วนะอ๋อ โอเค ผมไม่อยากเดาหรอกแต่ เอามาเรื่องชู้สาวแล้วมั้ง อ๋อโอเค ผมใช้เพลงนี้ด้วยแล้วกัน <laughs> ไอตอนแรกเราก็คิดว่าแมวเนี่ยครับ เอ๊ะแมวมันแอบเล่นชู้หรือเปล่า ไม่ใช่หมา ผมกำลังถ่ายคลิปตอนอยู่ยิม แล้วก็มีหมูเดินผ่านเข้ามาในคลิป spoil หรือเปล่าวะเนี่ยอะอย่านะ อย่าเป็นเหมือนที่ผมคิด
I was filming at the gym, and this pig walks right through my video.
อ่ะ โอเค ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง สิ่งที่ผมคิดมีสองอย่างนะครับ คือ 1 หมูจริงๆ 2 ผู้หญิงที่เหมือนหมู <laughs> ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ Topless Car Wash อ่าฮะ ไม่ใส่เสื้อล้างรถ
Hi. My friends and I are raising money for a charity. Can you do it?
โอเค อ่าฮะ
Oh, you're so sweet. Okay, let's get washing.
มันเฉลยตั้งแต่แคปชั่นแล้วอ่ะ โอเค เอามันเฉลยตั้งแต่แคปชั่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง ลิงชอบรูบิกคิวบ์เล่นรูบิกเหรอ
That guy's really paying attention, Caleb.
อือหือ
Bored. Uh-oh. Yeah, you're losing his attention.
แล้ว ตกใจไหม โอเค ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับสัตว์ตกใจเวลาคนเล่นกลอยู่นะครับ ซึ่ง อันนี้ผมแปลกใจมาก บางครั้งบางทีลิงสติปัญญามันก็สูงนะ Drink at home ดื่มอยู่บ้าน โอเค โอเค พี่แกเก็บไปดื่มอยู่บ้าน เกือบหลุดคำว่าแดกเนี่ยแต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ รอจนถึงตอนจบ There no way he made that noise เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะทำเสียงแบบนั้น อ๋อสมกับเป็นเข็มขัดสั้น
Take a look at this nice break and a little love tap on the 10 pin. Chris Fye just feeding it out to that 4-5 board down lane. And look at this pin action. Oh.
<laughs> โอเค กูเก็ตแล้วว่าเสียงอะไร The hero we need ฮีโร่ที่เราต้องการเหรอ
23 years to September 10th, 2001.
Okay, the day before 9/11.
The day before 9/11, knowing what you know now,
Mm-hmm.
แล้ว
would you warn people about P. Diddy?
At what point?
อันนี้ผมไม่เก็ต มุกนะครับมุกฝรั่งบางมุกก็คือ ถ้าเราไม่รู้เรื่องนะครับเราก็ไม่เก็ตเลยQuick delivery ad ผมว่ามันต้องมีการเละเอา แล้วทำไง แล้วทำไง คล้ายๆกับเคยดูนะแต่ไม่ใช่แฮะ มันไม่เหมือนคลิปที่ผมเคยดู แต่มันเป็นเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน เอาใคร โอเคใครแชทมาวะโชคดีที่ปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนคลิปก่อนๆอีกโอเค พี่มี ช่างมัน extra flavor นะครับ รสชาติที่เพิ่มขึ้นมาเหรอหรือยังไง <laughs> โอเค extra flavor จริงๆด้วยแล้ว อย่าบอกว่านี่ถ่ายในห้องน้ำนะ แถมในห้องน้ำ มีกราฟฟิตี้ด้วย แบบนี้เรียกกราฟฟิตี้ได้ปะเนี่ย อย่าบอกว่าจะมุดรูอยู่แล้วนะครับแบบนี้ จากภาษาน่าจะรัสเซียแล้วก็อาจจะช่วย โอเคผม จะเป็นเหมือนที่ผมคิดหรือไม่ โอเค ผมคิดว่าช่วยน้องหมานะ แต่นี่ช่วยคนเฉยเลย Supportive friend is all I need in life ต้องการเพื่อนคนที่ support นะครับเป็นอะไรที่ต้องการที่สุดในชีวิต มึงกัดขากันเองชัวร์ ไม่ มึงฟาดผ่าน อ่านโอเค อ๋อ <laughs> หนึ่งที่คิดนะมันกัดขาสองจระเข้ จะเฟี้ยงปลาลงน้ำ แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ บอกแล้วผมแค่เดาแหมผมไม่ได้ spoil
Peels are packed with polyphenols. So if you've got dirty windows and you rub the inside of the banana peel all over them, they'll be so much dirtier.
<laughs> อ๋อ นึกถึง DIY เลยว่ะ เฮ้ยมีรายการดองมาแล้วอีกสินะ มีทางแหกปากแล้วตัดจบนะครับ Perfect Scream แล้วก็ DIY ทำเพื่อใครทำเพื่ออะไรนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเอาเปลือกกล้วยนะ กระจกมันสกปรกใช่ไหม เอามาถู แล้วแม่งจะสกปรก สกปรกขึ้นDIY ทำเพื่อใครนี่หมาพันธุ์ไหน อย่าบอกว่าบ้านเรานะไม่แน่นะไม่แน่ว่าบ้านเรานะเนี่ย นะบ้านเราชัวร์ เท่าที่เคยดูมา พูดภาษาไทยหน่อยสิ โอเคผมว่าบ้านเรานะครับ ใครรู้คอมเมนต์นะแต่ผมว่าประเทศไทยนี่แหละ มัน กีฬาอะไรวะเนี่ย หมา แล้วยังไงก่อน โอเคมันรู้ด้วยว่าโดนแอบถ่าย แล้วยังไง แล้วก็จบ ตึงอะไรวะ ตึงของผมเองเหรอ อ๋อจริงด้วย เราทำไม อยู่ตรงแถบนี้ถึงมีแต่ผู้หญิงวะเนี่ย <laughs> โอเค น่าจะเคยดูเลยนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเคยเอาลงหรือยัง Breaking Bad นี่ครับ ผมจำชื่อไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นอันสุดท้ายละ Fly Baby Fly โอ้ ดูได้ไหมอ่ะ ไม่น่าจะเป็นไรนะ น่าจะดูได้แหละ เพราะฉะนั้นแฟร์พอไหม
Yo, brother. I'll take a joke. Sure. <laughs> Read that. You just got robbed.
<laughs> อย่าหาทำนะครับ ถ้าแถวบ้านเราเนี่ย ผมว่าโดนกระทืบแบบนี้ โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ เนี่ย อัดไป 20-30 นาทีแล้วตัดออกมาเหลือ 10 กว่านาที แล้วกูโดนบ่นอีก ขอโทษนะ